พิธีกรดังเปิดหมดเปลือกพลอยแค้นเรื่องอะไรครั้งนี้ถือเป็นระดับปรมาณู ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องดราม่าเดือดกลางดึกนางเอกดังพลอยเฌอมาลย์โพสต์ฟาดอดีตแฟนหนุ่มต๊ะนารากรพิธีกรชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดราม่าดังกล่าวพลอยเฌอเลิกกับโต้งทูพีมาสักพักแล้วแต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจ สังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใสพลอยเป็นคนทุ่มเทจริงใจกับความรักแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการทรยศหักหลังยังคงจำกันได้ครั้งที่มายมีข่าวว่าพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ชัดแต่สังคมก็ผ่านผ่านไป มีเรื่องอื่นให้ใส่ใจแต่พลอยยังคางใจและสืบจนรู้ว่าระหว่างที่ยังคบกันโต้งแอบไปกินกับหญิงอื่นตรงนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นมายหรือเปล่านะคนเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันอาจเจ็บจี๊ดๆแต่ถ้ายังไม่ได้เลิกกันขาดแล้วมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่ยังกินกับเราเธอก็แอบไปกินกับคนอื่นพอถามก็โกหกตลอดตลอดอันนี้ไม่แค่เจ็บแต่แค้นสุดจ้าชีพลอยเธอเป็นคนสุดทุกทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยเชียว พิธีกรดังเปิดหมดเปลือกพลอยแค้นเรื่องอะไรครั้งนี้ถือเป็นระดับปรมาณู ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องดราม่าเดือดกลางดึกนางเอกดังพลอยเฌอมาลย์โพสต์ฟาดอดีตแฟนหนุ่มต๊ะนารากรพิธีกรชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดราม่าดังกล่าวพลอยเฌอเลิกกับโต้งทูพีมาสักพักแล้วแต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจ สังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใสพลอยเป็นคนทุ่มเทจริงใจกับความรักแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการทรยศหักหลังยังคงจำกันได้ครั้งที่มายมีข่าวว่าพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ชัดแต่สังคมก็ผ่านผ่านไป มีเรื่องอื่นให้ใส่ใจแต่พลอยยังคางใจและสืบจนรู้ว่าระหว่างที่ยังคบกันโต้งแอบไปกินกับหญิงอื่นตรงนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นมายหรือเปล่านะคนเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันอาจเจ็บจี๊ดๆแต่ถ้ายังไม่ได้เลิกกันขาดแล้วมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่ยังกินกับเราเธอก็แอบไปกินกับคนอื่นพอถามก็โกหกตลอดตลอดอันนี้ไม่แค่เจ็บแต่แค้นสุดจ้าชีพลอยเธอเป็นคนสุดทุกทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยเชียว